อาน้ำตัวไหนครับสวัสดีครับผมตอวนด้สิบแม่นนันเองครับอ้าวไปนี่เราซ้อมมากี่วันครับซ้อมมาเรื่อยๆครับอันนี้มาแทนเหรอครับผมรู้ตัวกี่วันรู้ตัวเมื่อวานเมื่อวานนี่เองแต่เราก็มีรายการอยู่ไหมไม่ครับยังไม่มีแต่เราก็ซ้อมปกติอยู่แล้วซ้อมอยู่ที่ค่ายอยู่ที่จังหวัดมีใครเป็นคู่บองซ้อมรึเปล่า ก็เบิกเพื่อนๆมีพี่นะคะับเชินเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ3ปีครับสูงเท่าไหร่1 6นครับน้ำหนักปล่อยๆล้วตอนนี้180มวยสไตล์เลยครับวันนี้ราต้องมาเจอใครเนี่ยตะเกียบเหล็กเคยต่อยเขายังครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังเขามวยสไตล์วันนี้มาเจอตะเกียบเหล็กนะวางเก่วางแผลไงดาเหมือนต่อยตามตาเราก่อนเนาะแล้วก็ไปแก้ไขคุณขึ้เดีเวล่าสุดต่อยไหนไว้ วันนั้นต่อยกับเปรมั้งชนะคะแนนครับใช่ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทกี่กิโลสามสิบเจ็ดครับสานี้ต่อยเวทที่สามสิบแปดบาังเช้าซ้อมหนักจังมาเกินหรือมาขาดมาพอดีครับมาพอดีเลยผ่านเรียบร้อยครับช่างเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะแข่งเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลโลเดียวครับต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ คนจังหวัดฝากเชิญชวนแฟนคขับรวหนฝากสตามด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะมาแทนรู้ตัวผู้เมื่อวานแต่เต็มที่แน่นอนอ่ะวันนี้ขอโชคดีครับ